ทั้งหมดทำความเคารพ
ไม่บอกนะ ไม่เสียงอยู่
มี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 เพลงมีดนตรีบ่คะหรือร้องสดเลย เพลงสรรเสริญพระบารมี ค่ะ ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี พ้องข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกา นพพระภูมิบาลบุญญานิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพร้อมพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสรินดังดัง ว่าวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ทำความเคารพค่ะ